กราบเรียนพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดชุมพรที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ผมขออนุญาตเรียนพี่น้องประชาชนว่าช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลปีใหม่ซึ่งเป็นวันหยุดยาวนะครับซึ่งเราก็กำลังออกไปตรวจอุบัติเหตุ ในช่วงวันปีใหม่นะครับตามจุดตรวจต่างๆประกอบกับเราได้ขอความร่วมมือให้ทุกจุดตรวจเนี่ยนะครับได้ดู2เรื่องคือทั้งเรื่องอุบัติเหตุวันปีใหม่แล้วก็เรื่องการป้องกันแก้ไขปัญหาโควิดนะครับ สำหรับการระบาดของโควิด -19 รอบที่2นะครับทางจังหวัดชุมพรเองเราก็ได้ดำเนินการ ตามมาตรการต่างๆอย่างเข้มงวดกวดขันนะครับตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขมาโดยตลอดนะครับเราได้มีการตรวจเรื่องแรงงานต่างด้าวนะครับตั้งแต่ก่อนที่จะมีข่าวระบาดในรอบ2ซึ่งเราไม่พบผู้ติดเชื้อหลังจาก มีข่าวเรื่องการระบาดจากกลุ่มผู้ ใช้แรงงานต่างด้าวนะครับเราก็ได้มีการไปตรวจแรงงาน ตามสถานประกอบการต่างๆอีกรอบหนึ่งนะครับซึ่งในพื้นที่จังหวัดชุมพรก็ไม่พบผู้ติดเชื้อแต่อย่างใดนะครับ ประกอบกับหลังจากที่ มีข่าว ของจังหวัดสมุทรสาครนะครับแล้วก็จะมีลูกเรือบางคนที่ขึ้นเรือมาก่อนหน้านั้นนะครับเราก็ตามไปตรวจทุกรายนะครับก็ไม่พบผู้ติดเชื้อเช่นเดียวกันนะครับ นับจนถึงขณะนี้ในพื้นที่จังหวัดชุมพรนะครับเราตรวจไปแล้วทั้งหมด860รายนะครับผลออกมาแล้วปรากฏว่าไม่พบเชื้อนะครับทั้งหมด648ราย กำลังรอผลอีก212รายเพราะงั้นจนถึงขณะนี้ขอให้พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดชุมพรมั่นใจได้ว่าในพื้นที่จังหวัดชุมพรไม่พบผู้ติดเชื้อรายใหม่ แต่อย่างใดนะครับในการประชุมกรรมการโรคติดต่อ เราก็อยู่ในกลุ่มของจังหวัดที่เป็นพื้นที่เฝ้าระวังคือเป็นพื้นที่สีเขียว เพราะฉะนั้นเราไม่ได้ประกาศปิดสถานประกอบการ หรือกิจกรรมทางเศรษฐกิจใดๆนะครับเรายังคงรักษาความสมดุลระหว่าง การดำเนินทางด้านเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นกิจกรรมต่างๆเดินได้ แต่ขณะเดียวกันเราก็ขอให้พี่น้องประชาชน และผู้ประกอบการต่างๆนะครับได้มีความระมัดระวังนะครับตามมาตรฐานของการควบคุมโรคโควิด -19 นะครับ เมื่อที่ผ่านมาเราก็ได้ลงไปตรวจสถานบริการร้านอาหาร ซึ่งก็ได้ให้คำแนะนำนะครับ ที่จะดูแลตั้งแต่การ จุดทางเข้านะครับให้มีทางเข้าทางเดียว มีการคัดกรองโรคนะครับมีการวัดอุณหภูมิ ได้ขอความร่วมมือให้สวมหน้ากากอนามัยนะครับแล้วก็เว้นระยะห่าง นะครับสถานที่ที่มีคนรวมกลุ่มกันเราก็ไม่ได้ห้ามนะครับแต่เราขอความร่วมมือว่า ทุกที่ที่มีการจัดกิจระวังในเรื่องการเว้นระยะห่างและการคัดกรองนะครับและการใช้ หน้ากากอนามัยแล้วก็เจลแอลกอฮอล์นะครับ แต่ที่ผ่านมานะครับเรามีข่าวดังอยู่ข่าวหนึ่งคือในวันที่ 30 มีสื่อได้ลงข่าวจำนวนมากนะครับว่าในพื้นที่จังหวัดชุมพร ได้มีการพนันชนไก่ ที่บ่อนแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดชุมพรนะครับก็ขอเรียนพี่น้องประชาชนว่าสำหรับบ่อนแห่งนี้นะครับได้ชนกันเมื่อวันที่ 30 จริง แล้วก็ทางราชการได้อนุญาตไปแล้วจริงนะครับโดยผู้ยื่นเนี่ยได้ยื่นคำร้องมาตั้งแต่วันที่ 24 พฤศจิกายน 2563 นะครับแล้วจังหวัดก็ได้อนุมัติไปตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคม 2563 หลังจากนั้นทางอำเภอเมืองก็ได้ไปออกใบอนุญาตเมื่อวันที่ 7 ธันวาคม 2563 ซึ่งในขณะนั้นยังไม่มีข่าวเรื่องการระบาดของโรคโควิดรอบที่ 2 นะครับ เราก็ได้ปรึกษากันอยู่ตลอดเวลานะครับในกรรมการโรคติดต่อหรือนอกรอบเนี่ยว่า หลังจากมีการระบาดเนี่ยต่อไปเรื่องบ่อนการพนันเนี่ยเราจะไม่อนุญาตอีกจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายเข้าสู่ภาวะปกติ แต่เนื่องจากในช่วงรอยต่อ นะครับในวันที่ 30 เนี่ยมีการชนไก่กันจริงแล้วทางกระทรวงมหาดไทยก็ได้มีหนังสือสั่งห้ามนะครับแล้วก็ลงมาเมื่อวันที่ 30 เช่นเดียวกัน หลังจากลงมาแล้วเนี่ยจังหวัดก็ได้เผยแพร่ทางไลน์นะครับ ในกลุ่ม หัวหน้าส่วนราชการและก็นายอำเภอเพื่อแจ้งข้อสั่งการของกระทรวงมหาดไทย พร้อมทั้งได้ออกหนังสือให้งดจากการเล่นการพนัน นะครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ 30 เป็นต้นไปแต่ช่วงรอยต่อเนี่ยเราแจ้งช่วงนั้นก็เป็นช่วงบ่ายแก่ๆออกตอนเย็นนะครับเพราะงั้นผลการดำเนินการจะเกิดขึ้นจริงๆก็คือตั้งแต่วันที่ 31 ธันวาคม 2563 เป็นต้นมาเนี่ยในพื้นที่จังหวัดชุมพรไม่มีการเล่นการพนัน นะครับบ่อนที่ได้รับอนุญาตไปก่อนหน้านั้นแล้วก็ขอให้งดจัด นะครับเลยมีประเด็นของการ ชนไก่ในบ่อน เมื่อวันที่ 30 นะครับซึ่งเขาได้ดำเนินการมาตั้งแต่ภาคเช้าและก็ต่อเนื่องมาจนถึงภาคบ่าย นะครับแต่ขณะเดียวกัน ก็ขอขอบคุณทางชมรมแพทย์ชนบทที่เป็นห่วงเป็นใยนะครับว่า ตอนนี้เรากำลังมีข่าวเรื่องมีการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ซึ่งตัวบ่อนเนี่ยเป็นสาเหตุ อย่างหนึ่งนะครับที่คนเข้าไปเล่นในบ่อนและมาแพร่เชื้อนะครับแต่ขอเรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบว่าในพื้นที่จังหวัดชุมพรท่านไม่ต้องวิตกกังวลถึงขนาดนั้น เราไม่ได้ประมาทนะครับเพราะว่าก่อนที่จะ ออกใบอนุญาตไปนะครับท่านนายอำเภอก็ได้ซักซ้อมบอกว่าจะต้องมีการคัดกรองตามมาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุขซึ่งทราบว่าผู้จัดได้มีการคัดกรองเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ก็อาจจะตามภาพที่ออกมาอาจจะมีบางท่านที่อยู่ในบ่อน นะครับแล้วก็สวมหน้ากากไม่เรียบร้อย ดึงลงมาข้างล่างบ้างอะไรบ้างซึ่งก็มีอยู่ประปรายนะครับก็ขอไปพี่น้องประชาชนด้วย แต่ขอให้มั่นใจว่าจนถึงขณะนี้ จังหวัดชุมพรนะครับโดยส่วนราชการต่างๆที่เกี่ยวข้องเนี่ยเราได้ดูแล ตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขในการควบคุมโรคโควิด -19 อย่างแข็งขันนะครับอย่างเข้มแข็ง